สวัสดีครับพี่น้องทุกคน เจอกันกับพัน channel เหมือนเดิมครับ พี่น้อง ทางสระแก้วนี่ จริงๆเลยนี่มื้อนี้สัมผัสถึง ลมหนาวนะพี่น้อง อากาศเย็น บ่กล้าเปิดพัดลมเลยเมื่อคืน เย็นครับลมเย็นว่อยๆ เป็นเช้าที่อากาศที่สดชื่นมากเลย ลม เย็นจ่อยเลยพี่น้องเอ้ย แยกกันไปครับกับชุมสายล่า เหมือนเดิมครับ แยกกันไป ชุมสายล่า ชุมสายล่าลงหน้าแก้มลิง ออกมาเจอกันอยู่บ้านใช่ปะ มันออกไปตั้งแต่มืดๆครับ ตัวนั้นหากิน จังก็ท่านเลยครับ จังก็ผม เพราะว่าพนันสิตื่นประมาณสัก ตี 4กว่าไปแล้ว เมื่อคืนนี่ก็ส่วนไปเฮ็ดคลิปอยู่ ว่าไปจับเขียดฟังพุ่นว่าซั่นว่า เพิ่นใส่มองมาแล้วเพิ่นก็ ปลาตื่นมองใหม่พี่น้อง ปลาตื่นมองใหม่เอามองใหม่เพิ่น เอาไอ้ แล้วก็ไปเก็บหอยนำ ได้มาจากเครื่องคู่นี่แหละเมื่อคืน ทั้ง เจ้าของขเมื่อยเนาะ หรือรถจักรยานให้ลูกอยู่เมื่อวาน เป็นรถจักรยานครับซ่อมรถจักรยานให้ลูกคันหนึ่ง จักรยานเก่านั่นแหละพี่น้อง จอดไว้จนข้อแข็งเลี้ยวก็บ่ได้ สนิมมันขึ้น คืออยู่พี่น้อง สวดๆเลยครับ คืออยู่ครับผม เดี๋ยวถ้าเบิ่งกันครับ ปลาเข้าอยู่ ปลาเข้าอยู่ หมานอยู่ หมานอยู่พี่น้อง พี่น้องครับ พอได้อยู่ครับผม ปลาสูบ ปลากระสูบ หางแดงน้อย หลายเติบอยู่ครับพี่น้อง แม่ แม่ พี่น้องครับ สรุปผลงานครับผม ของพันมื้อนี้ อันนี้ติดตะลอบเด้อพี่น้องเด้อ ติดตะลอบครับ ตัวงามอยู่ครับ เจ้าไปติดหญ้า น้องครับ ลมหนาวมื้อแรก ลมหนาวมื้อแรกเข้ามาแล้วครับ ลมหนาวมื้อแรกเข้ามา ปลามันก็ลงเนาะ พี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งมอง บอกสุมสายลากู้มา ปกติเพิ่นใส่แล้วเพิ่นสิบ่ค่อยกู้เท่าใด <laughs> สุมสายลา ใส่ถิ่มไว้นั่นล่ะ เลยบอกให้กู้มา เพราะถ้าเกิดไปใส่ถิ่มไว้นี่ปลาติด ปลามันตายนะครับพี่น้อง จังว่าล่ะ มองที่แฮ่งใส่ถิ่มบ่ได้เลยครับ มองที่แถวนี้มันใส่ง่าย ใส่ติดง่ายพี่น้อง ผมเลยบ่ค่อยใส่เท่าใด มองที่ คัน 4 เซนขึ้นไปมันก็ได้ปลาอยู่ครับ แต่ว่าปลามันสิโตใหญ่ขึ้นนะ ไปลูกไป บ่ไปไส จุ๋มสายล่าเอิ้นไปก็บ่ไป โอ้ จุ๋มสายล่าได้เต็มหม้อเลยว่ะ ได้สิเอาเห็ดผากเขียวไปดักเอากุ้งก่อน ปลายังสดๆ อยู่เลยครับผม ดิ้นกันพุบพับพุบพับ ครับผมพี่น้อง ช่วงนี้ก็ลมหนาวเข้ามาเนาะครับเนาะ ถ้าเกิดทันทีที่ลมหนาวมาไวๆ จังซี่นี่ ปลามันสิลงเนาะพี่น้องเนาะ ทางบ้านพี่น้องก็สิลงคือกันน่ะเนาะครับเนาะ มีหยังก็ไปดักไว้เด้อพี่น้องเด้อ มันสิลงหลายกว่านี้อยู่ครับ ผมคิดว่ามันสิลงหลายกว่านี้อยู่ครับ มันช่วงที่ว่าสิเข้าหนาวอีหลีเนาะ ช่วงปลาสิลงเบิดเนาะ มันเป็นทุกปีเนาะ เพิ่นก็ว่าสิเฮ็ดลอบ จุ๋มบอกว่าอยากได้ลอบที่มันได้กุ้งนำว่าซั่นว่า เลยว่าสิเฮ็ด ว่าจะไปใส่นำมื้อแลงเนาะ คอยติดตามเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ สิเป็นจั่งใดครับ สำหรับคลิปนี้ก็ท่านก็สิขอพักไว้แค่นี้ก่อนเนาะ ครับผม สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ กดไลค์กดติดตามเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณครับ ก็เป็นกำลังใจให้ท่าน channel เนาะ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม